สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตี้เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกั๋นอีกครั้งนึ่งนะครับ สำหรับร้านพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาลำปางเนาะ หรือร้านรถไถมือสองลำปางครับ มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจ๋ำสัปดาห์ด้วยกั๋นนะครับ สำหรับสัปดาห์ตี้ 3 นะครับ ของเดือนธันวาคม ปี 68 ครับ ไปอัปเดตครับ ครับ สำหรับในส่วนของอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ก็อากาศเย็นอย่างต่อเนื่องเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับในส่วนของเรื่องราวของขมงเขมรนะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทหารผู้กล้าทุกท่านตวยเนาะครับเนาะ ก็เอาใจ๋จ้วยหื้อจบเร็วๆ ครับ ตบ ตบหื้อหมอบไปเลยเนาะ อ่ะ มาทำมาหากิ๋นต่อครับ <laughs> ทำมาหากิ๋นต่อ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ มือสองเนาะครับ ก็ขายต๋ามสภาพเนาะครับ พวกโรตารี่นะครับ ก็ผานพรวนนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ขายต๋ามสภาพ เช็คเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วไปเนาะ ครับ อัปเดตสินค้าหน้าร้านก่อน ทำมาหากิ๋นต่อ คันนี้นะครับ ยันม่า EF 514T เนาะ คันนี้รถจดทะเบียนปี 63 นะครับ คันนี้ชั่วโมงใจ๊งานมา 1,600 ชั่วโมงนะครับ 1,600 ชั่วโมง ดาวน์ 50,000 บาทนะครับ หรือเป๋นเงินสดครับ เงินสด 349,000 บาทนะครับ 349,000 บาท มีอุปกรณ์ใบดันนา แล้วก็ผาน 5 CMT เนาะ หรือดาวน์ 50,000 นะครับ ผ่อน 75,000 บาท 5 ปี กับยันม่าแคปิตอลไทยแลนด์เนาะ รถสีเดิมๆ ทั้งคันนะครับ เช็คพร้อมใจ๊หื้อ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอย่างหื้อนะครับ คันนี้ก็รถสีเดิมๆ สวยๆ ครับ ผมเปลี่ยนยางหน้าหื้อใหม่แล้ว ท้ายเดิมๆ นะครับ ท้ายสีเดิมๆ นะครับ ท้ายเดิมๆ ไม่เคยแกะเนาะ ครับ ราคาเงินสด สุมาเต๊อะ ราคาเงินสด 349,000 อ่ะ 349,000 นะครับ ยางหน้าผมเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ รถสีเดิมๆ เช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ รถปี 63 นะครับ ยันม่า EF 514T รถขนาด 51 แรงม้าเนาะ ส่วนคันถัดไป EF 51 เช่นกั๋นนะครับ EF 51 ตังร้านมีอยู่สามคันนะครับ เปิดราคาไว้เต้ากั๋นเลยนะครับ 349,000 นะครับ ส่วนตี้ดาวน์ได้เนาะ แล้วก็ผ่อนได้ก็จะมีสองคันนี่นะครับ คันนั่นนะครับ ปี 63 คันนี้ก็ปี 63 เนาะครับ เช็คพร้อมใช้งานเช่นกั๋นนะครับ คันนี้สด 349,000 เนาะ ส่วนดาวน์ก็ดาวน์แค่ 50,000 นะครับ ผ่อน คันนี้ผ่อนได้ 4 ปี๋นะครับ ตี้ 96,000 บาทนะครับ แล้วก็มีงวดย่อยเนาะ เกินเดือนละ 2,000 นะครับ เดี๋ยวยางหน้าผมจัดเปลี่ยนใหม่หื้อนะครับ น้ำมันเครื่องกรอง ดูแลให้ เช็คพร้อมใช้งานให้เนาะ ใผหาอยู่นะครับ สำหรับ EF รหัส EF เนาะ 551CT นะครับ รถขนาด 51 แฮงม้าเนาะครับเนาะ เช็คพร้อมใจ๊งานหื้อ รถสีเดิมๆ ทั้งสองคันนะครับ ทั้งสามคันเลยนะครับ เป็นรถเดิมๆ เป็นรถสีเดิมๆ นะครับ ท้ายเนี่ยนะครับ ท้ายก็เดิมๆ นะครับ ท้ายเดิมๆ เนาะ PTO นี่ครับ ก็ยังเต็มๆ อยู่นะครับ ก็ยังไปได้อีกยาวอยู่เนาะ คันถัดไปนะครับ คันนี้นะครับ คูโบต้า L5018 DT นะครับ รถจดทะเบียนปี 63 นะครับ คันนี้เปิดราคา 409,000 บาท 409,000 บาทนะครับ เปลี่ยนยางหลังหื้อใหม่หนึ่งกู้นะครับ มีก้อเวหลังมานะครับ รถเดิมๆ นะครับ รถเดิมๆ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ คันนี้ใจ๊งานไป 1,500 ชั่วโมง 1,500 ชั่วโมงนะครับ รถสีเดิมๆ ทั้งคันเลย จดทะเบียนปี 63 นะครับ ยางหน้ายังโอเคอยู่นะครับ ยางหลังเปลี่ยนใหม่หื้อแล้วนะครับ รถเครื่องเดิม เกียร์เดิมนะครับ เครื่องเกียร์เดิม แป๊บเดิมๆ นะครับ คันหน้าเดิมเนาะ ใผหาอยู่นะครับ L5018 DT ปี 63 นะครับ 49,000 บาทเท่านั้น 49,000 บาทเท่านั้นเนาะ ชุดท้ายก็เฮงๆ ดีอยู่ครับ รถเครื่องเกียร์ดีนะครับ นี่เช็คพร้อมใจ๊งานหื้อนะครับ รถสวยๆ คันหนึ่งเนาะ 49,000 บาท มีอุปกรณ์ใบดันหน้านะครับ แล้วก็ผานหกตราช้างเนาะ นี่นะครับ ส่วนคันถัดไป เอาเป็นคันนี้ก่อนก็ได้นะครับ คูโบต้า L5018 SP นะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี 64 นะครับ 499,000 บาท 499,000 บาท จัดโปรนะครับ ลดเหลือเพียง 489,000 489,000 นะครับ คันนี้รถเช็คพร้อมใจ๊งานหื้อนะครับ จดทะเบียนปี 64 นะครับ 1,200 ชั่วโมงเนาะ มีอุปกรณ์สองอย่างนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานหกตราช้างเนาะ นี่ท้ายเดิมๆ นะครับ ท้ายเดิมๆ ใผหาอยู่นะครับ สำหรับ L5018 SP เนาะ L5018 SP เครื่องเดิมๆ เนาะ ยางดีสี่เส้นนะครับ ได้ชุดยางของดันลอปนะครับ ได้ชุดยางของดันลอปนะครับ ใผหาอยู่นะครับ L5018 SP 499,000 ลดเหลือ 489,000 เท่านั้น ส่วนคันถัดไปนะครับ L5018 SP เช่นกันนะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี 66 นะครับ รถสีเดิมๆ ทั้งคันนะครับ เป็นรุ่นขยับฐานล้อได้นะครับ เดี๋ยวยางหน้าจัดการเปลี่ยนใหม่หื้อนะครับ รถใช้งาน 800 ชั่วโมงนะครับ เป็นรถไล่มานะครับ ยางเยิ้งก็มีสึกหรอเยอะกว่าปกตินะครับ แต่รถเดิมๆ นะครับ นี่รถเดิมๆ เครื่องเดิมๆ มาร์คเดิมๆ แป๊บเดิมนะครับ แป๊บเดิม รถจดทะเบียนปี 66 ครับ รถสีสันเดิมๆ เลยนะครับ เนี่ย นี่มีเกาะเวทหลังมาตัวนะครับ เป็นรุ่นขยับฐานล้อได้นะครับ ก็นี่529,000นะครับ529,000เนาะ มีใบดันหน้าแล้วก็ เป็นผ่าน6นะครับ ชุดท้ายเดิมๆนะครับ ชุดท้ายเดิมๆใครหาอยู่นะครับ ก็นี่ใจงานมาประมาณ 800 กว่าชั่วโมงเนี่ยนะครับ L5018 SP ปี 66 นะครับ รถสีเดิมๆทั้งคันนะครับ รถสีเดิมๆคัน สวยอยู่ครับคันนี้นะ คันนี้มีใบดันหน้าครับผานบุกเบิก 4 เนาะหรือจะเปลี่ยนเป็นผาน6ตาจ้างก็ได้ครับ ราคานี่เลย 529,000นะครับ ส่วนกันนี่นะครับรถ L5018 กันนี่เป็นตัว DT นะครับจดทะเบียนปี 60 เนาะผมมีเก็บสี ใบมีด มาแล้วก็ล่อนะครับยางหลังเปลี่ยนไม้ขึ้นหนึ่งคู่นะครับ กันนี่ใจงานมา ประมาณ 2,000 ชั่วโมงนะครับประมาณ 2,000 ชั่วโมงนะครับมีเก็บสีชุดคันล่างครับแล้วก็ สีห้องโดยสารนะครับ มีเก็บสีมานะครับ ใช้งานไปประมาณ 2,000 ชั่วโมง ยางหลัง เปลี่ยนใหม่ให้นะครับท้ายแห้งๆก็มีเก็บงานมาคือมันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเช็คความใช้งานให้นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองให้ก็นี่เพียงแค่ 399,000 บาท 399,000 บาทนะครับ มีใบดันหน้าเนาะแล้วก็เป็นผานหกตาจ้างนะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ กันต่อไปนะครับรถคันนี้เข้ามาใหม่นะครับ L4708 SP นะครับเก็บสีมาใหม่นะครับรถเก็บสีมานะครับ กันนี่ ชั่วโมง สายชั่วโมงเนาะสายไม้นะขาดมาที่2,000 ชั่วโมงนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนไม้ให้แล้วนะครับ ยางหน้าเต็มอยู่นะครับ กระทะล้อเดิมนะครับ หลังก็พอใช้งานได้นะครับ กระทะล้อเดิมๆนะครับ สีมีเก็บมานะครับ ก็นี่เครื่องเกียร์ดีอยู่นะครับก็นี่ รถพิมพ์นิยมนะครับ L4708 SP รถจดปี 58 ครับรถจดปี 58ก็นี่339,000 บาท 339,000 บาทนะครับนี่ เช็คพร้อมใช้งานให้เนาะครับ ส่วนการถัดไปนะครับกันนี่ ยันมา YM 357A 357A นะครับรถ57แฮงเนาะ ชุดยางเป็นชุดยางของในส่วนของดันลอปมานะครับ ก็นี่รถจดปี 66 นะครับใช้งานมา 2,000 ชั่วโมงนะครับรถสีเดิมๆทั้งคันเนาะอันนี้ราคาเงินสด 469,000 นะครับ 469,000 นะครับมีใบดันแล้วก็ผาน 5 CMT นะครับหรือจะดาว 40,000นะครับผ่อนงวดใหญ่ 85,000นะครับ 7 ปีกับยันมานะครับ รถเดิมๆทั้งคันนะครับ ก็นี่นะ ชุดท้ายก็โอเคอยู่นะครับ นี่ 57 แรงม้าเนาะ ใผหาอยู่นะครับ รถออปชั่นครบๆ นะครับ ของยันม่านะครับ นี่ เครื่องเกียร์เดิมๆ นะครับ ท่อนคลัตช์เนี่ยบ่เกยตัดนะครับ ส่วนคันถัดไปจะเป็นคันนี้นะครับ L5018 SP นะครับ รถจดทะเบียนปี 64 นะครับ ผมเปลี่ยนยางหน้ายางหลังใหม่หมดเลยครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ 519,000 519,000 นะครับ กระทะล้อเดิมๆ นะครับ ชุดท้ายก็เดิมๆ นะครับ แห้งๆ นะครับ คันนี้ใจ๊งานมาเพียงแค่ประมาณ 1,500 ชั่วโมงครับ รถจดปี 64 นะครับ เครื่องเกียร์สีเดิมๆ หมดนะครับ มาครบหมดนะครับ ดูภาพรวมเนาะ อึ๊บ 519,000 เนาะ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานหกตราช้างนะครับ รถสีเดิมๆ เนาะ ในส่วนของใบดันหน้านะครับ นี่ โอเคเนาะ อันนี้รถจดปี 64 ครับ รถจดทะเบียนปี 64 นะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานหกตราช้างนะครับ เดี๋ยวไปดูยันม่า EF อีกคันหนึ่งนะครับ ยันม่า EF 514T นะครับ รถจดทะเบียนปี 61 นะครับ คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางหื้อใหม่สี่เส้นนะครับ แต่ราคา 349,000 349,000 มีอุปกรณ์ใบดันหน้าเนาะ แล้วก็ผาน 5 CMT นะครับ เครื่องเดิมๆ ครับ นี่ ตะกี้ลูกค้ามาดู มันเปิดละไว้นี่ เครื่องเดิมๆ นะครับ เครื่องเดิมๆ นะครับ ท่อนคลัตช์ยังบ่เกยตัดนะครับ รถจดปี 61 ใจ๊งานมา 2,000 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเช็คพร้อมใจ๊งานหื้อนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันหน้า แล้วก็ผาน 5 CMT เนาะ ส่วน L4018 SP ก็นี่นะครับ รถจดปี 66 นะครับ เพิ่งติดมัดจำลูกค้าที่พะเยาไปเนาะครับเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องตังพะเยาเด้อ ดอกคำใต้ครับผม ครับ ไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ สำหรับในส่วนของคูโบต้า MU 4902 เนาะ คันนี้จดทะเบียนปี 65 นะครับ รถ 2,000 ชั่วโมงนะครับ มีตั๋วรถกับใบดันนะครับ 439,000 บาทนะครับ 439,000 บาทนะครับ รถเช็คพร้อมใจ๊งานหื้อนะครับ รถสีเดิมๆ ครับ เป็นรถไล่มาเนาะครับ ใผหาอยู่นะครับ ส่วนโซนใน YM 351 นะครับ ติดมัดจำลูกค้าเถินอยู่นะครับ แล้วก็คูโบต้า L4018 กำลังเก็บงานอยู่ ใกล้เสร็จละ แล้วก็มีในส่วนของ EF 339 39 แฮง รถตี๋เถินเข้ามา ครับ เดี๋ยวจัดการเช็คพร้อมใจ๊งานหื้อนะครับ โดยภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ของเดือนธันวาคมนะครับ ป้อแม่ปี้น้องท่านใดหาอยู่นะครับ รถไถมือสองเช็คพร้อมใช้งานเนาะครับเนาะ แอ่วหากั๋นได้นะครับ ร้านอยู่ตี้อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะครับ หรือติดถนนสายท่าล้อห้วยเป้งเนาะ หรือว่าเส้นอำเภอเมืองมุ่งหน้าไปอำเภอเมืองปานนะครับ ทางไปน้ำตกแจ้ซ้อนนะ อยู่ กิโลเมตรที่ 8 นะครับ กิโลเมตรที่ 8 เนาะ ติดกับร้านข้าวแต๋นธานีเนาะครับ เซาะหาบ่เจอโทรมานะครับ ที่เบอร์ 0813662756 วันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ